بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ ต้อนรับพี่น้องสู่รายการอุทยานแห่งการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับในการ
พยานการเรียนรู้ ครับ
ช่วงนี้เราจะนำเสนอมารยาทต่างๆนะครับเนาะว่ามุสลิมเราแต่ละคนเนี่ยนะครับเนาะจะมีมารยาทอะไรกันบ้างนะครับซึ่งในช่วงแรกๆนั้นเราได้พูดคุยมารยาทในการตั้งเจตนาในการเนียดของเรานะครับเนาะว่าความสำคัญพันผือและก็เราควรจะมีการตั้งเจตนาเนียดของเราพันผือครับอาจารย์ครับ
เนี่ย ครับ
ส่วนของวันนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะพูดคุยในส่วนของ
อาดาบกับ
อาดับ
<coughs> มากะลัมุลลอฮ์หรือว่า
มาคาลามิลละห์นะครับ มารยาทของเราที่มีต่อคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคำว่าคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คืออะไรครับอาจารย์ครับ
อัลลอฮ์ตะอาลาครับ เอ่อหมายถึงอัลกุรอานเอ่อเพราะว่าเป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าอัลกะลามุลลอฮ์ เอ่ออัลกุรอานก็คือ
คาลามุลลอฮ์
กะลามุลลอฮ์ เอ่อเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งแน่นอนพวกเรามุสลิมจะต้องมีมีกิริยามีมารยาทมีจรรยามารยาทเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอาน อย่างไรเราจะพูดคุยกันในในในวันนี้นะครับ
นะครับครับพอพูดถึงอัลกุรอานเนี่ย อะกีดะห์หลักยึดมั่นของมุสลิมที่ถูกต้องเชื่อว่า อัลกุรอานคือคาลามุลลอฮ์
กะลามุลลอฮ์
คือคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกุรอานไม่ใช่มัคโลกที่เราสร้างมาไม่ใช่อัลกุรอานไม่ใช่คำพูด
ไม่ใช่มักลุกเออ
ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
อัลกุรอานที่เราอ่านอยู่ตอนนี้นะครับสามสิบยุสหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ที่เราอ่านทุกคน
ครับ
เนี่ยนะครับ ไม่ใช่มนุษย์คนหนึ่งคนใดแต่งหรือว่าเขียนขึ้นมาแต่นี่คือคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คืออะกีดะห์แรกเลยที่เราต้องเชื่อต่ออัลกุรอานครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ในเมื่อในเมื่อเป็นกาลามุลลอฮ์หรือว่าเป็นคำพูดของอัลลอฮ์แล้วแน่นอนเราก็จะต้องมีเอ่อมีมารยาท ซึ่งจะต้องไม่เหมือนกับเป็นคำพูดของคนอื่นๆนะครับ
ครับ
เพราะว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเป็นพระผู้อภิบาลเป็นร็อบบุลอาลามีนเมื่อเอ่อกาลามหรือคำพูดของพระองค์เอ่ เราจะต้องมีกิริยามารยาทมีมารยาทในการอ่านในการ ใช้หรือในการที่จะ พูดหรือบอกหรือ หรือสัมผัสอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่ามีอะไรมั่งที่สำคัญ หะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ได้
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สอนพวกเราได้สอนบรรดาอุมมะห์
ครับ
ทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องของ ความสำคัญของ ของอัลกุรอาน
ครับ
นะครับเพราะว่าแน่นอนอัลกุรอาน เป็นเป็นคัมภีร์นะครับเป็นคัมภีร์ของอัลลอฮ์ที่มีความสำคัญที่ที่สุดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าค็อยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานวะอัลละมะฮู หะดีษบทนี้ อาจารย์ฮารูนท่านนบีได้สอนอะไรพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของ อัลกุรอาน
นะครับ
นะครับ
หะดีษวันเนี้ยนบีนะครับได้พูดถึงคุณค่าของอัลกุรอาน
ครับ
ว่าคุณค่านั้นสูงส่งขนาดไหนนะครับท่านบอกว่าค็อยรุกุม บุคคลที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านในโบเรานี่ที่นั่งๆอยู่เนี่ยคนที่ดีที่สุดนั่นคือใคร
ครับ
มันตะอัลลัมัลกุรอานะคือคนที่ เรียนอัลกุรอาน
ครับ
วะอัลละมะฮูและก็สอนอัลกุรอานด้วยนี่คือบุคคลที่ดีที่สุด
สอน อืม
วิชาชีพ ที่ดีที่สุดสาขาการสอนการเรียนที่ดีที่สุดคือสาขาเรียนกุรอานและการสาขาที่สอนที่ดีที่สุดที่นบีได้บอกไว้คือการสอนอัลกุรอาน
อัน อัลกุรอาน
ฉะนั้น
มันกู
อัลกุรอานเป็นวิชาเบอร์หนึ่งของโลกใบนี้
ครับ
ที่จำเป็นต้องเรียนแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับเนาะและก็การสอนที่ดีที่สุดคือการสอนอัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นั้นเราได้บทหะดีษบทนี้แล้วนั้นอยากให้พี่น้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนอัลกุรอานนะครับเนาะแล้วก็การสอนอัลกุรอานด้วยและก็ต้องสนับสนุนให้คนได้เรียนอัลกุรอานสนับสนุนให้คนได้สอนอัลกุรอานในเวลาเดียวกันเราอย่ายกย่องให้เลยเถิดสำหรับคนที่เรียน
สอนกุรอานอืม ไม่ใช่อัลกุรอาน
ไม่ใช่อัลกุรอาน
<laughs> เรียน
เราไม่ได้ปฏิเสธวิชาความรู้นี้เราก็ส่งเสริมให้เรียนเพราะว่าวิถีชีวิตเรามันต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่
ครับ ครับ
วิศวะคอมเรียนยาก นะครับนอกแพทย์เรียนยากส่งเสริมให้มุสลิมเราเรียน
วิศวโยธา ครับ
นะครับแต่ว่า
จะต้อง
เราไม่ได้ยกย่องให้การเรียนเราเนี้ยสูงไปว่าการเรียนอัลกุรอาน
คนที่น่า ยกย่องตามที่หะดีษวันนี้ก็คือคนที่มีความรู้เรื่องอัลกุรอาน
อัลกุรอาน
คนที่ท่องจำอัลกุรอาน
ครับ
นะครับ อ่า
อาจารย์ครับนิดนึงครับ
ครับ
มีชายสองคนเดินมา คนคนหนึ่งจบแพทย์
ครับผม
ครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ครับ
มหาลัยดัง จบปุ๊บ โรงพยาบาลเอกชนที่ให้ค่าตัวแพงเสือเข้าไปเลย
เสือตัวเลย
เดือนสตาร์ทเป็นแสนแสน เดินมาหน้าบ้านเรา อีกคนหนึ่งจบฮาฟิซอัลกุรอาน เข้าใจสุนนะนบีด้วย
ครับ
นะครับเนาะเดินมา ถามว่า คนทั่วไปเนี่ย
จะ
เขาจะมองสองคนนี้พันเผือ เปอร์เซ็นต์ส่วนมากเลยครับ
กระจายเกียรติ
จะจะให้เกียรตินายแพทย์
คนจบแพะ
เชิญแพทย์หนังเชิญแพทย์นั้นบริการทุกอย่างแต่คนในท้องจำวันทางแรมนะ
จับ
เดี๋ยวก่อนคอยนั่นโตใบนั่นโตครูคอยว่ากันบนนี้ไม่พลึก แต่ว่าคนที่เป็นแพทย์ ให้ความสำคัญเกินไปว่าคนที่เป็น ผู้ที่ รักษาคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ท่องจำคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้น
นั่นคือในในสังคม
ในสังคมบ้านเรา
ของเราที่มีแต่มีที่ที่เราเห็นกัน
นะครับ ที่เราเห็นกัน
ที่เราเห็นกันมันแต่
มักจะให้เกียรติ
ครับมักจะให้เกียรติ
คนที่เอ่อ คนที่มีความรู้ในด้านอื่นที่ไม่ใช่อัลกุรอานมากกว่ามากกว่าอัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้น
อ่านกุรอาน มัน
เกียรติของคนนะครับที่นบีบอกว่าคนที่ที่สุดนั้นที่เราต้องให้เกียรติที่เราต้องยกย่องก็คือคนที่เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอานครับ
สอนอัลกุรอานมันครูสอนอัลกุรอานตามมัสยิดนี้พี่น้องต้องมองว่าเป็นคนที่มีความ สำคัญ
ครับ
ครับจะต้องให้เกียรติจะต้องช่วยเหลือจะต้องให้การสนับสนุนนะครับ
นะครับโดยเฉพาะ ครูที่สอนเสาร์อาทิตย์
ฟัรดูอีนสอน
นะครับเนาะฟาดูอีนสอนตาดีกานะครับเนาะ
สอนอัลกุรอานครับ
เอ่อเขาเหล่านั้นเนี่ยเสียสละเวลาในการสอนลูกหลานของเราให้ได้อัลกุรอานให้ได้หะดีษให้ได้รู้เรื่องศาสนานะครับเนาะเราก็ต้องสนับสนุนของเขา กิจการของสุเรานี่เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าพอขาดเทอมโลกในมหาลัยนั้นเอกชนเทอมมึงสามหมื่นสองหมื่นห้าเราพร้อมที่จะจ่ายทันทีเลย
ครับ
แต่ว่าพอมัสยิดจัดงาน เพื่อสร้างอาคารเรียนอัลกุรอานเพื่อสร้างอาคารเรียนศาสนานะครับเนาะเราบริจาคยี่สิบบาท
สนับสนุนอืม
นะครับเนาะเนี่ยสื่อถึงระดับอีมานของเราเหมือนกันว่า
ครับ
อีมานของเราเนี่ยมันคงเทียมไหนและก็ระดับความเข้าใจศาสนาของเรานี่มีเพียงไหนนะครับเนาะ ครับ
เอ่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ ให้เราได้อ่านอัลกุรอานกันมากๆนะครับบ่อยๆเยอะๆนะครับเพราะท่านนบีบอกไว้ในหะดีษซึ่งอาจารย์ฮารุนบอกอิกรออุลกุรอานฟะอินนะฮู
นะครับ
ยะจีอุยอมัลกิยามะฮ์ชะฟีอันลิซอฮิบิ
โอ้
อืมบอกท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอาน เยอะๆเลย เพราะว่าในวันกิยามะห์นี้อัลกุรอานนี้จะมาใน ในฐานะที่เป็นผู้
ผู้ช่วยเหลือ
มา ช่วยเหลือหรือว่าผู้มาข้อเอ่อ ข้อให้พ้นปลนในเรื่อง
อ่า
เอ่อจะเป็นความผิดพลาดหรือว่าเป็นความบาปอะไรต่างๆให้แก่ผู้ที่อ่านอัลกุรอาน อันนี้นี่ถือว่าเป็น เป็น เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นอันหนึ่งที่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้ได้บอกเราว่าเป็นผู้ที่จงช่วยเหลือเป็นผู้ที่จะมาช่วยเหลือผู้อ่านอัลกุรอานหรือว่า
ครับ
คนที่อ่านอัลกุรอาน
ฉะนั้น หะดีษที่อาจารย์รอชิดได้นำเสนอนะครับซึ่งรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับว่า นบีสั่งบอกอิกรออูเป็นฟิลุลอัมรีเป็นประโยคคำสั่งให้อ่านกุรอานให้อ่านกุรอานนะครับเพราะอัลกุรอานเนี่ยจะช่วยเราได้ในวันกิยามะฮ์
คำสั่ง ครับ ครับ
เป็นหนังเป็นคัมภีร์เล่มเดียวเป็นบทที่เราไว้อ่านบทเดียวเท่านั้น เล่มเดียวเท่านั้นที่ยังประโยชน์กับเราในโลกหน้าได้ เราอ่านสูตรฟิสิกส์เคมีเราท่องจำมากๆเราท่องจำนั่นนู่นนี่เนี่ยไม่เกิดประโยชน์ในวันกิยามะฮ์
ครับ
แต่อัลกุรอานเราอ่านปุ๊บหนึ่งได้ผลบุญแล้วสองช่วยเราได้ในวันกิยามะฮ์แล้ว
ครับ
ในวันนั้นนั้นเราไม่สามารถ
ไม่มี
อุทธรณ์ได้ได้ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับเนาะ
ไม่มีใคร สามารถจะมาช่วยได้ในวันนั้น
ปะก็กับโลก็ยกคนละทิศคนละทางกันแล้วไม่มีใครสามารถช่วยเหลือกันได้และก็ไม่มีกระจิตกระใจจะช่วยเหลือกันแล้วเพราะว่าตัวเองยังอ้อมไม่รอดเลย
ครับ ครับ
นะครับเนาะแต่ว่าอัลกุรอาน สามารถช่วยเหลือได้ นะครับเนาะฉะนั้นอัลกุรอานนะครับเนาะพี่น้องอ่านมากๆนะครับเนาะ ซอฮาบะห์เนี่ย ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดจะไม่ผิดนะครับเล็กได้หลายท่านท่านอิบนุอุมัรอับดุลลอฮ์บินอุมัรลูกท่านอุมัรลูกของท่านอุมัรเนี่ย
ครับ
นะครับเนาะอ่านจบทุกๆเจ็ดวัน
ตรงเจ็ดวัน
นะครับเนาะนี่คือซอฮาบะห์เขาอ่านอัลกุรอานกัน ยังยังมากนะครับเนาะเพราะว่าครูจึงคุณค่าของการอ่านกุรอานว่าสามารถชะฟาอะห์ให้กับเขาได้ในวันกิยามะห์มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือ
ในวันกิยามะห์นะครับ กับ
คุณค่าของของกุรอานนี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอานนะครับเนาะว่าเป็นคัมภีร์เล่มเดียวในโลกนี้ในบรรดาคัมภีร์หนังสือที่มีเป็นล้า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 นเล่มในโลกใบนี้
การอ่านกุรอาน
เล่มเดียวเท่านั้นสามสิบยุสนี้เท่านั้นหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์นี้เท่านั้นที่ช่วยเราได้ในวันกิยามะห์
ครับ
ฉะนั้นนี้เรารู้ถึงตรงนี้นั้นอย่าอยู่เฉย รู้แล้ว เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ใช่ผู้ศรัทธารู้หะดีษบทนี้แล้วไม่อยู่เฉยนะครับเนาะรู้หะดีษบทนี้เนี่ยไม่อยู่เฉย
ปฏิบัติ
อัลกุรอาน
ครับ
ไม่ได้อ่านเฉพาะเดือนบวช
นั่นเรา ในสังคมมุสลิมโดยโดยบ้านเรานะ
ครับ
ก็เข้าใจว่าพอถึงเดือนบวชแล้วเป็นเป็นเป็นเดือนแห่งการ
อัลกุรอาน
อ่านกุรอานเดือนแห่งการทำความดีแต่พอหลังจากเดือนบวชนี้ก็เงียบหายกัน
อยู่บนหิ้ง
จริงๆเลย อยู่บนนี้อยู่บนอยู่บนเคอ
นะ <laughs> ครับ
ครับ เราเปลี่ยนเปลี่ยนไหมนะอาจารย์นะ
ครับเปลี่ยน change
พี่น้องนะเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแนวคิดใช่ไหมว่าเราอ่านอัลกุรอาน
ครับ ครับ
คือถ้าว่าคนที่ไม่สามารถอ่านได้ก็วันน้อยวันหนึ่งยังสัก
สักนางอย่างดีครับนางอย่างดีครับนายวันนี้เขาเขาเขาวันละนางอินชาอัลลอฮ์
นา นะครับ อ่า ก็วันละนะคน
นะครับเนาะ
สำหรับคนที่อ่าน อ่านได้ของคนที่อ่าน ตะกุกตะกักนั้นก็ ก็พยายามนะครับเขาจะได้ได้ปรับพ้นในเรื่องของของการอ่านและก็ของความพยายามซึ่งซึ่งซ่องที่ท่านนบีได้บอกในหะดีษนะครับ
ก็พยายามนะครับเนาะ ฉะนั้น ครับ ฉะนั้นสูตรของอันอัลกุรอานเนี่ยก็คือก็คือวิธีที่อำนวยสะดวกให้เราได้อ่านกุรอานได้มากที่สุดก็คือว่าหลังมายังห้าเวลาเนี่ย
ครับ
เรามีน้ำละหมาดอยู่แล้วและเราอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมที่สะอาดที่พร้อมตัวอย่างอะไรเนี่ย ให้เราพยายามพกอัลกุรอานเล่มเล็กๆไว้หรือเล่มใหญ่ก็แล้วแต่ก็คือเรื่องห้องละหมาดเราต้องมีอัลกุรอานตั้งไว้
ครับ
ละหมาดเสร็จปุ๊บเราก็อ่านเสร็จปุ๊บเราอ่านถ้าเราทำพันนี้ได้สักเดือนสองเดือนเนี่ย จะติดเป็นนิสัยของเราเราไปเราจะเป็นคนที่รักในการอ่านกุรอานแต่ว่าถ้าเดินบวชมาทีเลยอ่านครั้งนึงเนี่ย
ที่อืม
มันสาวว่าอ้อไม่ค่อยอ้อไม่ค่อยทาน
ครับ
คือหะดีษนี้บอกอิกรออูอัลกุรอานนะ จงอ่านกุรอานเถิดเพราะว่าจะชะฟาอะห์ให้เราในวันกิยามะห์เนี่ย ไม่ใช่บุคคลที่ว่าอ่านกุรอานเป็นหนไม่ใช่ บีงานหนนั้น
ใช่ต้องเลยครับ
ผมผมมองว่าจากหะดีษนี้ไม่น่าจะไม่จะไม่น่าจะชะฟาอะห์ให้ได้บีหนึ่งครั้งเนี่ยผมว่าไม่น่าจะชะฟาอะห์ให้นะครับเนาะ
อ่า ครับ
ฉันอ่านอย่างสม่ำเสมอและก็ตัวอย่างของซอฮาบะห์นะครับที่ได้อ่าน อ่านจบ ทุกๆเจ็ดวันด้วยซ้ำไปนะครับเนาะแต่ในรายการเนี่ย
ทุกเจ็ดวันครับ
ไม่ได้ให้อ่าน
เร็ว
มาจนถึงว่าจบสามวัน
อ่านเร็ว
สองวันหมดไปทั้งเล่มเลยอ่านเร็วไม่ได้ไอ
เร็วเสียจนฟังไม่ทัน
อ่านะครับอันนี้ก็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 เข้าค่ายมารยาทซึ่งในช่วงต่อไปเราจะเราจะมาพูดคุยกันนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับนิดนึงครับพอถึงกุรอานเนี่ย
อ่า
คนบ้านเราเนี่ยจะมองอัลกุรอานเป็นสิ่งที่สูงส่งเข้าใจ ว่าเป็นสิ่งที่สูงส่งแต่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่เราต้องไปไหว้บุตรที่สูงสูง
ดี
หอยอยู่แถวบนนู้นครับบนที่สูงสูงนั้น
ห่อผ้าอย่างดี
ห่อผ้าลาวครับไม่รู้กี่รัวว่างในได้ได้ว่างในอันที่ทำให้ว่าเมื่อเรายกย่องอัลกุรอานเนี่ยสิ่งที่ดีแต่ไปไหว้ทำบนเนี่ยมันอยากในการอ่านไม่อำนวยความสะดวกในการอ่านและห่อพงห่อผ้าจนทางว่าเย่แมงมุมเนี่ยเต็มหมดแล้วนะครับนอกจากนั้นอัลกุรอานสิ่งที่ต้องยกย่องแต่ว่าเราควรตั้งในที่เหมาะสมและหยิบอ่านสะดวกทำให้เราสามารถได้อ่านเป็นประจำแทนว่าบุญหิงนู่นลูกก็ไม่ได้อ่านล้านก็เอาไม่ถึงสมสมบางคนเนี่ย
ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
ให้ความสำคัญกับอัลกุรอาน
ครับ
เป็นเครื่องรางของขลังไปเสียแล้ว
คลังเป็นเป็นข้อง
เป็นของขลัง
ข้องคลังไปเลย
มีบางคนแบบว่าคันคันสุดยอดคือว่า โยกุรอานให้เหล็กเหล็กเหล็ก
แล้วเข้ามาใส่กรอบ
ใส่กรอบแล้วก็ห้อย
ครับ
เผื่อเป็นการอะไรครับ
ตะบรุก
ตะบรุกแล้วก็ก็ก็คิดว่าอัลกุรอานเนี่ยสามารถ
ตอนนี้มา
สามารถช่วยเขาได้
อืมในยาม
ช่วยยามขับขันได้โบลงเลกให้แคว้นนี่
อ่า
เวลาพายุมาแรงๆกันให้แคว้น
ครับ
ให้แคว้นวายนะครับเนาะแล้วก็เลยมีอาจารย์ผมท่านหนึ่งในอดีตนะครับท่านเนี่ย
ครับ
ผมเคยพูดเลยไหมผมยังจำไม่ได้นะแต่อาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาตอบได้ดีมากเลย มีพี่น้องชาวนครนะครับเนาะไม่บอกนครไหนครับเนาะ
ครับ นคร
บอกว่า อาจารย์ครับ ผมเป็นชาวเล่ครับลงเล่เป็นประจำเนี่ย สามารถแขวนอัลกุรอานหรือแขวนตะกรุดได้ได้ไหมเพื่อเป็นการช่วยเวลาพายุแรงๆเรือ เรือเกิดว่าลมความอะไรพวกเนี้ยเขาเขา
อ่า
แขวนพวกเนี้ยมาช่วยได้ไหม อาจารย์ท่านนี้ตอบดีมากนะครับอาจารย์บอกว่า ผมไม่มั่นใจว่าว่าสิ่งที่คุณแขวนน่ะช่วยคุณได้ไหมแต่ว่าถ้าคุณแขวนลูกพลาวไว้นั้น
ได้
อินชาอัลลอฮ์น่าจะช่วยได้เพราะว่าเวลา
<laughs> ช่วยได้
เวลาเวลาเรือแตกเลยเนี่ยเขาสามารถเคาะลูกพลาวได้แต่ก็มันมันลอยคออยู่ได้นะครับแต่ถ้าแขวนในนั้นนั้นผมคิดว่า
อืม
คิดว่า ไม่น่าจะช่วยได้เพราะมันเบาเสียเหลือเกินอิทธิฤทธิ์ก็ไม่มีหรอกครับนะครับเนาะอิทธิฤทธิ์ก็ไม่มีหรอกนะครับเนาะไอ้ไอ้อัลกุรอานสองสามอายัดอะไรก็มวนมวนกลมๆแล้วมาแขวนในคอไม่เกิดประโยชน์นะครับเนาะนี่คือนี่คือสิ่งเอามานิดนึงเกี่ยวข้องกับอัลกุรอานของเรานะครับอาจารย์ครับ
ได้ อืม อ่าเพราะฉะนั้นอัลกุรอานนี่เราเราเราไม่ได้เอาไว้ตั้งไว้เพื่อให้มันเป็นเป็นของคลังของอะไรแต่เอาไว้เพื่อได้มาอ่านได้ศึกษาได้ ได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอาน
อัลกุรอาน
นะครับนั่นคือ
ฮุดันลินนาส เป็นนางเป็นทางนำเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของมนุษย์
อ่า อืม ครับ
แนวทางที่ถูกต้องซิรอตุลมุสตะกีมคืออัลกุรอานนะครับนอกจากนั้นตอนนี้เราต้องปรับทัศนคติไหม
ครับ ไม่
นะครับนอกจากที่เราไหว้บนหิ้ง หรือไปพอสร้างสุเราไปแขวนไว้ถาบนนู่นนั่นนู่นนี่นะครับเนาะบางคนที่สุเราเสือตู้มาเส้นกุรอานเรียบร้อยเลยครับจัดกุรอานสวยงามมากแล้วกุญแจ
อืม
แล้วถ้ามามะมุมได้เข้ามาเนี่ยเขาจะเอาอันอะไรเชื่อนะครับเนาะฉะนั้นเราเก็บไว้ไม่ให้ใหญ่ฝุ่นเขาดีแต่อย่าล็อก
ประดับ ดีครับอ่า
อย่าล็อกพอล็อกปุ๊บเนี่ยนะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับเนาะไม่เกิดประโยชน์ไม่ได้อ่าน พอข้อนี้นึงเลยพอเล่นกุรอานนี่คือมันต้องเล้งไม่เล้งไม่ได้นะครับ
อ่า เร่งเลยเร่งเลยครับ
เล้งได้ใช่ไหมครับ
เร่งได้เร่งได้
ก็คือว่า อะไรแหละครับ เบี้ยเที่ยวได้มาเนี่ยริสกี้ที่เราให้เรามาเนี่ยนะครับ มากนะครับ แต่ละเดือนเนี่ยหมดไปกับการผ่อนรถ หมดไปกับการผ่อนบ้าน
ผ่อนบาน
ผ่อนเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ผ่อนนั่นนู่นนี่ หมดไปกับการใช้น้ำมันรถ แต่ว่าพอถึงคราวจะอ่านกุรอานเนี่ย ไม่มีอย่างกุรอานอ่าน
อืมติด
ทำไมไม่ซื้อ
ข้อ
อันกุรอานแพง
อืมเพลงหลายบาท
อันกุรอานแพงไล่บาทซื้อไม่ได้ครับแต่พอรถเดินเจ็ดแปดพันผ่อนได้ อันกุรอานแพงซื้อไม่ได้ รถ ซื้อให้ลูกขับไปโรงเรียนคันเซฮาเบิร์นเวฟ แต่ว่าอันกุรอานหนึ่งเล่ม สองสามหมดซื้อให้ลูกไม่ได้อันกุรอานแพงรถสามเซเบิร์นไม่แพงซื้อได้ลูกจำเป็นต้องใช้ไม่เดินไม่นั้นไม่ถึงโรงเรียนทำไมไม่มีรถ
ครับ
แต่อันกุรอานไม่เผลอ นะครับนั่นคือประเด็นที่น่าคิดมากๆครับตัวนี้เราทุ่มเททรัพย์สมบัติของเราเนี่ยให้กับปัจจัยยังชีพอื่นๆแต่ว่าเรา น้อยมากที่จะทุ่มในการเรื่องกุรอานนะครับเนาะบางคน บางแต่ว่าแต่ตัวอย่างที่ดีก็มีบางบางบ้านเนี่ยซื้ออัลกุรอานให้ลูกแจกลูกอ่านทุกวันนะครับเนาะแล้วก็ซื้อไม่พอซื้อไปทำวะกอฟให้ที่มัสยิดลาวซื้อไปให้คนอื่นลาว
แจก อ่าครับนั่นเป็นสิ่งที่
นี่สิ่งที่ที่น่าน่ายกย่องมากนะครับ
ดีดี ครับน่ายกย่องมากเลย นะครับนั่นคือความสำคัญของอัลกุรอานที่เราได้กำลังพูดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องได้ได้ ได้อ่านอัลกุรอานมากๆและก็พยายาม ฝึกอ่านให้ถูกต้อง เอ่อเพราะว่าการอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้องนั้นเป็นเป็นเป็นอรรถรส
ครับรสชาติ
นะครับแต่สำหรับคนที่ ความสามารถมีแค่ มีแค่อ่านได้ก็ ก็อ่านได้นะครับก็ พยายามให้สุดความสามารถแต่คนที่อ่าน มีเสียง อันไพเราะหรือว่า
เหมือนจันรชิตนะครับ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่แต่
ไม่ถึงขนาดนั้น
นะครับเพราะท่านนบีได้ได้ได้มีหะดีษ
ครับ
ที่สอนให้พวกเราได้ว่าประดับประดา ด้วยเสียง
ซัยยินกุรอานครับ
ไซยุนกุรอานบิอัสวะติกุม
ครับ
โดยเสียงอันไพเราะของท่าน
ครับ
แต่ว่า <coughs> เราต้องขึ้นอยู่กับการลักการอ่านในทุกตองจึงจะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์นะครับ
ครับ
นี่คือ เรื่องราวของอัลกุรอานในในในตอนที่
ครับนี่คือนี่คือเราจะมุกอดดิมะไตเติ้ลเรื่องอัลกุรอานนะครับเนาะอินชาอัลลอฮ์ตอนต่อไปเนี่ยเราจะพูดคุยคุยถึงมารยาทนะครับมารยาทของ
การที่จะอ่านกุรอาน
มารยาทของการอ่านกุรอานว่ามีขั้นตอนมีลำดับพันผือมั่งในการอ่านกุรอานนะครับฉะนั้น หลังจากที่เราได้ได้รับฟังการ การพูดคุยในเรื่องของอัลกุรอานสั้นๆยี่สิบนาทีตรงนี้นั้นหวังว่าจะเกิดประโยชน์แก่เราทั้งสอง
ครับ และพี่น้องทั้งหลาย
ได้มีอีมานเพิ่มขึ้นและก็ได้อัลกุรอานมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็พี่น้องที่ยังให้ความสำคัญไม่มากนักกับในอัลกุรอานหวังว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะเราไปอ่านอัลกุรอานนะครับเนาะชีวิตเราต้องเราไปอ่านอัลกุรอานต้องพาลูกเราไปอ่านอัลกุรอานต้องพาหลานเราไปอ่านอัลกุรอานทั้งหมดครอบครัวเราและก็ประชาชาติมุสลิมทั้งหมดนี่เรามาอ่านอัลกุรอานวันนึงที่วันวันนึงวันใดที่เรารับอ่านอัลกุรอานวันนั้นเราจะคลองโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับ ครับ
อาจารย์รอชีดครับวัลลอฮุอาลัมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์